กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งนะครับและสำหรับการ์ตูนอย่างโดราเอมอนเป็นการ์ตูนหนึ่งเรื่องที่เรารับชมกันมาตั้งแต่เด็กนะครับเราคุ้นเคยนะครับแล้วก็สนิทสนมกับตัวละครอย่างโดราเอมอนโนบิตะหรือใครก็แล้วแต่ในเรื่องเนี่ยอย่างมากมายเลยแต่คุณรู้หรือไม่ล่ะครับว่าโดราเอมอนเวอร์ชั่นที่อเมริกานำไปฉายนะครับจะแตกต่างจากเวอร์ชั่นปกตินะครับที่พวกเราเคยรับชมกันถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปรับชมกันดีกว่าครับว่ามันจะมีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับเวอร์ชั่นปกติเรามาเริ่มที่เรื่องที่ 1 กันก่อนเลยนะครับสำหรับเรื่องแรกเลยคือเกรดของโนบิตะนะครับถูกปรับเปลี่ยนใหม่ที่ผมหมายความว่าปรับเปลี่ยนใหม่ไม่ได้หมายความว่าจากที่โนบิตะเนี่ยเป็นคนไม่เก่งไม่ค่อยฉลาดนะครับได้ศูนย์ตลอดเวลาอยู่ดีๆนะครับทางอเมริกาก็จะปรับให้โนบิตะเป็นคนที่เก่งมากๆเลยคะแนนเวอร์วังนะครับขึ้นไป100เต็มไม่ใช่แบบนั้นนะครับแต่สิ่งที่เขาปรับเลยก็คือในใบเกรดของโนบิตะนะครับปกติก็จะมีแค่0คะแนนอย่างเดียวใช่ไหมครับแต่เขาเพิ่มเป็นเกรด F ขึ้นมานะครับถามว่าทำไมถึงเป็นตัว F ขึ้นมาไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับเพราะว่าทางเมืองนอกนะครับฝั่งอเมริกาเนี่ยการให้เกรดเป็นเลข0เนี่ยเขาก็งงแหละครับว่าเอ้ยทำไมต้องให้เป็นเลข0เพราะปกติแล้วนะครับเขาใช้เป็นเกรด A ถึง F นะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าโนบิตะนะครับการที่เขาได้เกรด F เลยเนี่ยก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนั่นแหละครับแต่ผมว่านะครับการที่โนบิตะเนี่ยได้เกรด F แบบก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรใช่ไหมครับแต่ถ้าโนบิตะได้เกรด A นี่แหละสิจะเป็นเรื่องแปลกมากกว่ามาต่อที่เรื่องที่ 2ทำการเปลี่ยนชื่อตัวละครในเรื่องโดราเอมอนหมดเลยโดยสาเหตุนะครับที่ทางดิสนีย์เปลี่ยนชื่อตัวละครของทางโดราเอมอนหมดเลยเป็นเพราะว่านะครับตัวละครในเรื่องโดราเอมอนแทบทั้งหมดเลยนะครับฝรั่งนะครับอ่านออกเสียงแทบไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นชื่อที่แบบเรียกยากมากๆนะครับสำหรับฝรั่งเขาเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ละกันนะครับอย่างโนบิตะเลยเนี่ยฝรั่งนะครับอ่านโนบิอ่านไม่ได้นะครับฝรั่งอ่านว่าโนบี้ทางดิสนีย์นะครับจึงทำการเปลี่ยนชื่อของโนบิตะครับเป็นโนบี้โนบิแทนนะครับซึ่งมันก็หมายความว่า nobody นะครับอันนี้เนี่ยไม่รู้เปลี่ยนชื่อนะครับเพราะว่าเรียกยากหรือว่าหลอกด่าโนบิตะนะครับส่วนคนอื่นก็มีเปลี่ยนนะครับอย่างชิซุกะเลยเนี่ยโอ้โหถ้าจะเรียกว่าชิซุกะมันก็คงจะยากใช่ไหมครับ3คำ3พยางค์แถมโอ้โหเรียกยากมากเลยจึงทำการเปลี่ยนชื่อชิซุกะนะครับเปลี่ยนเป็นซูนิโอนะครับเปลี่ยนเป็นสนิสเดคิซุงินะครับเปลี่ยนเป็น S ส่วนใจแอนนะครับเปลี่ยนเป็นบิ๊กจีส่วนใจโกนะครับที่เป็นน้องสาวของใจแอนนะครับเปลี่ยนเป็นลิตเติ้ลจีก็เรียกได้ว่านะครับสมมุติเนี่ยถ้าเราไปเที่ยวอเมริกานะครับและเปิดทีวีอยู่อยากจะดูโดราเอมอนเหลือเกินก็คงจะงงว่าเฮ้ยนี่มันโดราเอมอนหรือเปล่าเนี่ยทำไมชื่อแต่ละคนเนี่ยไม่คุ้นกันซะเลยมาต่อที่เรื่องที่ 3 ไม่ให้ตัวละครในเรื่องโดราเอมอนกินจุอีกแล้วมันน่าจะเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับการ์ตูนญี่ปุ่นที่ตัวละครหลักๆเนี่ยมักจะกินเยอะกินจุอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างโดราเอมอนเอยโกคูเอยนะครับหรืออย่างลูฟี่นะครับทั้งหมดนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นตัวละครที่กินจุใช่ไหมครับแต่ทางอเมริกานะครับตัดสินใจนะครับในการจะลดสิ่งนี้ลงไปเพราะทางดิสนีย์นะครับที่ซื้อลิขสิทธิ์ไปเนี่ยมองว่าสิ่งนี้เนี่ยดูแล้วจะเป็นพฤติกรรมเนี่ยที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับกับเด็กอเมริกาเป็นเพราะว่านะครับเด็กอเมริกาส่วนใหญ่นะครับมีปัญหาเรื่องโรคอ้วนเป็นอย่างมากนะครับด้วยวัฒนธรรมของเขานะครับที่กินเบอร์เกอร์เอยกินโค้กเอยนะครับจึงทำให้เด็กๆเนี่ยมักจะอ้วนนะครับแล้วก็เป็นโรคภัยตลอดเวลา จึงทำให้นะครับเขาก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยมันก็คงจะไม่ดีสักเท่าไหร่ในการสนับสนุนนะครับให้ตัวละครพวกนี้เนี่ยเป็นตัวละครกินจุนะครับจึงทำให้เขานะครับปรับเปลี่ยนนิสัยของเหล่าตัวละครคือให้กินน้อยลงนะครับอย่างเช่นถ้ากินโดรายากิอย่างเงี้ยก็ปรับเปลี่ยนนะครับให้กินเป็นผลไม้แทนนะครับเพราะว่าดูแล้วมันจะมีประโยชน์นะครับและเด็กๆเนี่ยจะได้กินตามโดราเอมอนกันถูกไหมของมีประโยชน์แบบนี้ มาต่อกันเลยที่เรื่องที่ 4 ตัดฉากการร้องไห้ฟูมฟายของโนบิตะทิ้งไปซึ่งมันอยู่ในตอนของโดราเอมอนนะครับในตอนที่ว่าวิ่งสี่เจ้าม้าไม้ไผ่นะครับซึ่งน้ำตาของโนบิตะนะครับถูกลบทิ้งไปจากน้ำตาที่ฟูมฟายของเขาโดยสาเหตุหลักๆที่เขาตัดน้ำตาตรงนี้ไปเพราะเขาคิดว่ามันดูโอเวอร์ไปหน่อยนะครับมันดูแบบว่าไม่ค่อย real สักเท่าไหร่นะครับและการที่เด็กผู้ชายเนี่ยร้องไห้ขนาดนี้นะครับฝรั่งก็ไม่ค่อยเข้าใจมุกพวกนี้นะครับเอาง่ายๆนะมันขัดกับวัฒนธรรมเขาสักหน่อยนะครับสำหรับเด็กผู้ชายในการจะมาร้องอะไรแบบนี้นะครับจึงทำให้นะครับทางอเมริกาทางดิสนีย์นะครับจึงตัดสินใจในการตัดฉากนี้ออกไปนะครับเพราะคิดว่าทำไปแล้วเนี่ยเด็กๆก็คงจะงงแหละครับว่าโนบิตะเองจะมาร้องไห้ทำไมขนาดนี้กับเรื่องแค่นี้เองต่อกันเรื่องที่ 5 เปลี่ยนสกุลเงินในเรื่องโดราเอมอนแน่นอนเลยครับว่าญี่ปุ่นนะครับเขาใช้สกุลเงินเยนใช่ไหมครับส่วนทางอเมริกาใช้สกุลเงินดอลลาร์ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าในเมื่อเอาไปฉายที่ทางนู้นแล้วเนี่ยเขาก็ต้องทำการปรับเปลี่ยนสกุลเงินนะครับที่เหล่าโดราเอมอนใช้กันนะครับเพราะฝรั่งก็คงงงแหละครับว่าอันนี้มันคือเงินสกุลอะไรนะครับในเมื่อมันสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับเขาจึงทำการปรับเปลี่ยนนะครับเป็นสกุลเงินดอลลาร์สกุลเงินนะครับที่คนอเมริกาใช้กันมาต่อที่เรื่องที่ 6 ปรับเปลี่ยนฉากรุนแรงในเรื่องโดราเอมอนโดยเป็นฉากของตอนที่ปะทะกับแดร็กคิวล่านะครับซึ่งโดราเอมอนนะครับบาดเจ็บที่จมูกเขาจึงใช้เครื่องปฐมพยาบาลนะครับในการรักษาตนเองนะครับโดยการเอาพลาสเตอร์ปิดที่จมูกเห็นไหมครับแต่แน่นอนเลยครับว่าในเวอร์ชั่นของดิสนีย์นะครับที่เขาฉายในอเมริกาเขาทำการปรับเปลี่ยนนะครับก็คือลบตรงนี้ออกหมดเลยนะครับเป็นฉากที่โดราเอมอนนะครับแอบกินพิซซ่าแทนนะครับเอาแล้วไหนบอกว่าห้ามกินจุไงล่ะพี่ต่อด้วยเรื่องที่ 7 ปรับเปลี่ยนการใช้ตะเกียบมาเป็นช้อนส้อมแทนหลายคนคงสงสัยว่าจะเปลี่ยนทำไมเป็นฉากไม่ดีหรอไงจะเอาตะเกียบเนี่ยทิ่มตาคนอื่นหรือไงอันนี้มันไม่ใช่นะครับแต่ว่าเป็นการปรับเปลี่ยนนะครับตามวัฒนธรรมนั่นแหละครับคิดดูแล้วกันฝรั่งบางท่านนะครับเขาไม่รู้จริงๆนะครับว่ามีการนะครับไม่ใช้ตะเกียบนะครับในการกินข้าวอยู่ด้วยอันนี้พูดจริงๆนะฝรั่งเขาไม่รู้จริงๆนะครับจึงทำให้นะครับก็เพื่อความง่ายนะครับสำหรับเด็กนะครับในการรับชมนะครับจึงทำการปรับเปลี่ยนนะครับเป็นฉากใช้ช้อนส้อมแทนเพราะว่านะครับคิดดูแล้วกันเด็กก็คงจะงงว่าเอ้ยทำไมคนญี่ปุ่นเนี่ยเอาไม้2อันมาตักข้าวกินทำไมไม่เอาช้อนส้อมล่ะคือมันเป็นความงงของฝรั่งนะครับอันนี้ต้องเข้าใจนะมันเป็นความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมมาที่เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 8 เป็นทานุกิหรือแมวน้ำกันแน่หลายคนก็มักจะคุ้นเคยนะครับกับมุกที่ทักโดราเอมอนผิดว่าเป็นทานุกินะครับซึ่งผมเชื่อเลยนะครับว่ารวมกับผมด้วยนะในสมัยเด็กๆผมก็งงครับว่าทานุกิมันคือตัวอะไรนะครับจนเพิ่งมาโตถึงจะทราบว่าทานุกิเนี่ยก็คือตัวแรคคูนซึ่งแน่นอนว่าฝรั่งเขาก็งงเหมือนกันครับว่าทานุกิมันคือตัวอะไรใช่ไหมครับทางฝรั่งอเมริกาเขาจึงทำการปรับเปลี่ยนนะครับจากมุกทานุกิเนี่ยให้ปรับเปลี่ยนเป็นมุกแมวน้ำแทนนะครับเพราะว่าฝรั่งเนี่ยจะเข้าใจทางด้านแมวน้ำมากกว่านั่นแหละครับเป็นไงกันบ้างครับกับความแตกต่างนะครับระหว่างโดราเอมอนเวอร์ชันญี่ปุ่นกับโดราเอมอนนะครับของเวอร์ชันอเมริกา ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าส่วนใหญ่นะครับที่เขาปรับเปลี่ยนไปเนี่ยเป็นเพราะทางด้านวัฒนธรรมล้วนๆเลย ซึ่งวัฒนธรรมนะครับมันก็จะมีความแตกต่างกันใช่ไหมครับเพื่อความเข้าใจนะครับของเด็กชนชาตินั้นๆ จึงมีการปรับเปลี่ยนกันอย่างที่พวกเราเห็นนั่นแหละครับและสำหรับใครที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับการ์ตูนนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนทุกเรื่องบนโลกใบนี้นะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับสำหรับช่องนี้ OverReview นะครับกด Subscribe แล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งด้วยเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับหรือคุณนะครับก็สามารถไปติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ผมเช่นกันนะครับ OverReview ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปจริงๆแล้วขอขอบคุณครับ